สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำการสอนรับ skin ใหม่ celica นะคะใน ROV นะ อีกประมาณ เจ็ด วันนะคะ เราก็จะทำการ re-rank เราก็จะเปลี่ยนเป็น เราก็จะเปลี่ยน skin ใน rank มาให้แบบว่าพูดว่าไงดี เปลี่ยน skin rank ที่แจกแล้วแหละทุกคน เออ แล้วก็มี skin อื่นๆอีกนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ พึ่งกลับจากเล่นสงกรานต์ก็จะอ่อนเพลียกันหน่อยนะคะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที
โกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่โกลเด้นเติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
นี่กิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมชื่อว่าอัปเดตใหม่ใต้แสงจันทร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาเลย กิจกรรมนานมากๆ ดีทุกคน วิธีเล่นนะคะ คือกิจกรรมหน้าตาแบบนี้อีกแล้ว แล้วก็จะมาทำการตามหาดาวตกนะคะ ก็จะเป็นเข้าร่วมโหมดจัดอันดับนะคะ เล่นเกมกับเพื่อนนะ แล้วก็ชนะโหมดนะคะ จะได้เป็น สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ประมาณนี้ เอา สิบ ยี่สิบ สามสิบ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราต้องเก็บให้ได้ร้อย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 นะคะ ซึ่งแต่ละบทเนี่ยมันก็จะได้เป็นแบบพวกคัมภีร์ลูกแก้วนะคะ เอ่อ แบบชิ้นส่วน อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวบทสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นกุหลาบเสน่หาไว้เพิ่มความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็บทสุดท้ายจะได้เป็นชุดท่าเต้นนะคะ อ่ะ เป็นกล่องท่าเต้น celica สุดเท่ อันนี้ก็แค่ปลดล็อกซีด่านแบบนี้เลย ก็ได้เป็นรางวัล celica ซีซั่นใหม่แล้วนะคะ skin อื่นก็จะเป็นมีอันนี้นะ มาลอดวูคอง อ่ะ วูคองนี้อีกแล้วนี่ มาลอดนะคะ นี่ อ่ะ วูคอง limited เขียว นี่ อันนี้จะเป็นวิล่า อ่า นี่ skin นี้นะคะ บินบิน เสียดาย น่าจะมีเอฟเฟกต์นะ แล้วก็จะเป็นฮีโร่ตัวลิกเตอร์ แล้วก็ celica นะคะ อ่า เดี๋ยวดู skin มาลอด มาลอดเป็น skin นี้นะ ประมาณนี้นะคะ นี่ กระทืบตึ้งตึ้งตึ้ง แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่มีครบหมดแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นตรงนี้แทนลูกแก้วแทนนะคะ ง่ายๆ แค่มาเล่นกิจกรรมตามนี้เลย นี่วิธีเล่นลงแรงนะคะ เราคิดว่าน่าจะแจกเหมือน skin ตัวคาเปนี่นะ skin rank มีแต่แบบว่า เก็บได้แค่ช่วงเดียวนะทุกคนแค่ช่วง rank นะ หลังจากนั้นมันก็จะแลไม่เปิดขายแล้วแหละ อ่า อันนี้อ่ะสมบัติประจำปี อันนี้ยังไม่ได้โตโลเลยนะคะ อยากได้โตโลมากๆ อันนี้ปีนี้ อ่า มี คือยังไม่ถึงคอนเลย อันนี้เพิ่งคอมสี่เลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะคะนี่ เดี๋ยวตัว celica ก็จะมายืนตรงนี้แทนค่ะเบนนี่นะคะทุกคน อ่า นี่ ทุกคนมาดูตรงนี้ได้นะคะ อีกเจ็ดวันก็จะทำการ re-rank แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไว้รอไต่ rank season หน้า อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนรับ skin ไปพร้อมๆกันอีกทีนะคะ ทุกคน อันนี้กิจกรรมก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย กดติดตามให้กันด้วยนะ